สวัสดีค่ะ คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เช้านี้กับสิ่งนี้ค่ะ เพื่อนๆ นี่คือ นี่ค่ะ เห็ดโคนค่ะ แช่มาข้ามปีแล้วนะคะ ไม่ได้ทานค่ะ ลืม เขายังแข็งอยู่เลยนะคะ เห็ด ตอนนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะปล่อยให้เห็ดเนี้ย ละลายก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะปรุงรสนะคะ ตอนนี้นะคะ เห็ดกล่องนี้ละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะไปปรุงรสนะคะ
ค่ะขั้นตอนของคุณครูนะคะก็ง่ายๆค่ะซอยหอมใส่ลงไปนะคะพร้อมทั้งพริกขี้หนูก็เหมือนกันนะคะคุณครูก็ซอยหยาบๆใส่ลงไปด้วยค่ะ บีบมะนาวลงไปคุณครูชอบเปรี้ยวก็เลยใส่เยอะหน่อยนะคะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ใส่ประมาณนี้นะคะ คลุกเคล้าคนให้เข้ากันชิมให้ รสถูกใจเราก็เสร็จแล้วค่ะ โบราณโบราณนะคะยำเห็ดโคนแบบบ้านๆโบราณโบราณค่ะ
ตอนนี้คุณครูมาถึงสวนแล้วค่ะ ก็พอมาเห็นปลาพอได้ยินเสียงครูเท่านั้นแหละมาออกันเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้อาหารปลาก่อนนะคะ ค่ะ คนกับเจ้าทองดำเอาไว้ทีหลังค่ะ ดูสิคะเนี่ย ดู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 พอคุณครูหว่านอาหารเท่านั้นเห็นไหมคะ นี่ สนุกสนานกันใหญ่แย่งชิงอาหารกันค่ะ บางอย่างเสร็จนะคะ บางอย่างเสร็จคุณครูก็จะมาทานข้าวค่ะ นี่ค่ะ เตรียมข้าวมาแล้ว แล้วก็ยำ เห็ดมาด้วยนะคะ ยำเห็ดค่ะ นี่ เห็ดโคน อร่อยอร่อย เทลงไปเลยค่ะ ทานง่ายๆนะคะ ค่ะ นี่ ทำเบ้อเร่อเลยค่ะ เห็ดแช่แข็งไว้หนึ่งปีแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ คุณครูก็ จะรีบทานนะคะ เพราะว่าวันนี้ อากาศดีมากเลยไม่มีแดดนี่ค่ะ เตรียมนี่มาด้วยนะคะ ซุปฟักทองค่ะ อ่าช่วงนี้ก็ทำซุปฟักทองทานเกือบทุกวันเลยนะคะ ซุปคุณครูก็สะดวกสะดวกค่ะ คุณครูก็ง่ายๆ เมื่อเช้าหุงข้าวคุณครูก็หั่นฟักทองใส่ลงไปเลย พอฟักทองกับข้าวสุกคุณครูก็เอาฟักทองนั่นแหละ เอามาทำซุปนะคะ ของดีมีประโยชน์กำลังตกเลยนะคะเพื่อนๆคุณครูติดฝนอยู่ที่สวนค่ะ ค่ะเนี่ย อันนี้ก็เนี่ยค่ะทำเสร็จแล้ว แต่ก็ฝนมาซะก่อนเลยไม่เก็บรายละเอียดมากนะคะนี่ก็เช่นกันค่ะวันนี้ผลงานของคุณครูเนี่ยค่ะ ได้แค่นี้ เดี๋ยวยังยังมีอีกหลุมหนึ่งนะคะเพราะว่ามันก็เย็นแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวคุณครูจะทำอีกสักหลุมหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะกลับ ค่ะหลุมนี้ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะคุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะค่ะช่วยกดถูกใจกดติดตามคุณครูด้วยนะคะเราจะได้เจอกันคลิปหน้าค่ะดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ